หมดปัญหาเรื่องแมลงเข้าไปในตัวโคม กับโคมเพดาน LED Ceiling Lamp ยี่สิบแปด วัตต์ รุ่น NOVA ป้องกันฝุ่นและแมลงเข้าโคม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวโคมให้แสง Daylight มีกำลังไฟ ยี่สิบแปด วัตต์ ค่าความสว่าง สองพันสี่ร้อย ลูเมน มีอายุการใช้งานถึง สามหมื่น ชั่วโมง มาพร้อมระบบป้องกันไฟกระชาก หนึ่ง เค วี ฝาปิดสนิทมิดชิด ไร้แมลงและฝุ่นเข้าไปในตัวโคม ตัวโคมทำจากพลาสติกเกรดพรีเมียม ไม่กรอบ ไม่เหลือง สามารถใช้ร่วมกับสวิตช์ไฟที่บ้านปกติได้เลย ในส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ ให้ถอดแป้นยึดออกจากโคม และนำแป้นยึดโคมไปติดกับฝ้าเพดาน จากนั้นหันโคมไฟด้านที่มีขาปลั๊ก แล้วสไลด์เสียบเข้ากับรูปลั๊กที่อยู่บนแป้นยึดโคม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่โรงจอดรถ ระเบียงห้อง และห้องของน้องหมาน้องแมวครับ ให้แสงสว่างสม่ำเสมอ ไร้สิ่งสกปรกกับโคม NOVA LiTON สว่างมั่นใจใส่ใจทุกวัตต์